เอาละครับสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Red Devil อีกเช่นเคย กับวันนี้กับการมาเปิดแพ็ค Future Player อินเตอร์มิลานครับผม มาดูกันว่ามีตัวไหนที่ผมอยากได้บ้างนะ ก็จะมี ผู้รักษาประตูครับฮันดานโนวิช มีกองกลางครับ มาริโอโบโซวิชนี่ครับฮันดานโนวิช นี่แหละครับเบสโตนี่ครับ บาสโตนี่นะน่าจะชื่ออย่างนี้นะแล้วก็มาริโอโบโซวิชครับ บาสโตนี่เป็นกองหลังดาวรุ่งของอินเตอร์มิลานครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นบอลทองแดงเอาแล้วครับครั้งแรกไปแล้วครับผม ไป ฟืบ ไปแล้วครับผมครั้งแรก เอาครับอิตาลีแน่นอนครับ มาปึ๊บเป็นใครเบอร์11น่าจะเป็นมาริโอโบโซวิช มาริโอโบโซวิชครับผม โอเคตัวแรกที่ต้องการก็มาแล้วครับ เอาละครับ มาต่อกันที่ตัวที่2ดีกว่า ปึ๊บ หลอกไป1ที ให้คุณตายใจนะไปครับอันนี้เอาจริงแล้วครับครั้งที่2ไป ซื้อไปเลยครับ มาที่อิตาลีครับปึ๊บยังไงโอ้โห ลื้อเลยครับเหมือนเดิมเป๊ะเลยเบอร์11มาริโอโบโซวิชครับผม โอ้ซ้ำจนได้ครับ ซ้ำจนได้นะ เอาละครับครั้งสุดท้ายแล้ว รอไปหนึ่งที่ เอาละครับคราวนี้เอาจริงปึ๊บมาครับ ไปแล้วครับ ที่อิตาลีเช่นเคย แล้วคราวนี้เป็นผู้รักษาประตูครับเป็นฮันซามีฮันดาโนวิชครับโอเค ออกมา2ตัวครับที่ผมอยากได้ครับ ถือว่าดีมากๆครับถือว่าคุ้ม300ทองกับ2ตัวที่อยากได้ก็ถือว่าคุ้มครับ แล้วคลิปหน้าครับพรุ่งนี้ผมจะมาเปิดแพ็ค RS Roma ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ วันนี้ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็มาทีหลังเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ